เพื่อให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นภาพการดำเนินการโคกหนองนาโมเดลในภาคของการปฏิบัติที่เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญสองรูปคนที่มานั่งร่วมพูดคุยในรายการนะคะ จะบอกเล่ากับเราแบ่งปันประสบการณ์กับเราว่าในการลงมือทำโคกหนองนาโมเดลนำไปสู่ผลลัพธ์ที่สำเร็จสร้างความยั่งยืนพลิกฟื้นวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนได้อย่างไรบ้างค่ะ
ครับช่วงแรกนะครับเราได้รับเมตตานะครับจากพระสังคมธนปัญโยนะครับผู้ก่อตั้งศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์และก็อีกท่านนะครับคุณธเนศเบกนาคาประธานกลุ่มขอคนยั่งยืนกราบนมัสการและก็สวัสดีด้วยนะครับ
ค่ะนมัสการคุณเจ้าสวัสดีค่
ขอเจริญพรทุก
ค
ะ
ท่านทั้งสอง
รับ อ่าขออนุญาตเริ่มที่พระคุณเจ้าแล้วกันนะครับว่าทำไมถึงหันมาสนใจเรื่องของการทำกสิกรรมธรรมชาติครับ
ได้เลย แต่ก่อนไม่สนใจ
ครับ
<laughs> เพราะว่าเราเป็นลูกชาวนามาก่อน
ครับ
ก็เห็นชาวนาทำงานแล้วพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าอาชีพเกษตรหรือกสิกรรมธรรมชาติเนี่ย มันจะทำให้ชาวนาหรือว่าพี่น้องไทยอยู่ดีกินดีเราก็ไม่เชื่อ
ครับ
แต่พอได้พิสูจน์ที่สำคัญคือได้มาพิสูจน์ลงมือทำถ้าไม่เชื่อแล้วบอกว่าไม่เชื่อเลยไม่ได้ลองก็ไม่รู้
อืม ครับ
ก็เลยไปทดลองทำอยู่ที่ดอยผาส้ม
อืม
ที่เชียงใหม่ทำให้ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาหมดหนี้
ครับ
ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
และท่านอาจารย์ยักษ์ดรวิวัฒน์ท่านก็นิมนต์มาที่มาบเอื้อง
ครับ
จนกระทั่งได้สานต่อแนวคิดนี้ทำให้เกิด expansion คือการขยายออกไป
ครับขยายตัวออกไป
แล้วมันเห็นผล
ครับ
มันมี proof evidence คือหลักฐานจริงๆว่า
ครับ
ชาวบ้านเกษตรกรหมดหนี้ได้
ครับ
พอเขาหมดหนี้เขาก็มีความสุข
อืมครับ
พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่าอินาทานังทุกขังโลเก
ครับ
คนเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก
ครับ
แต่ถ้าหมดหนี้มันก็หมดมันก็มีความสุข
ครับหมดดีก็มีสุขเหมือนกันนะฮะ
ใช่ก็เลยทำให้พระอาจารย์สังคมสนใจที่จะก้าวเดินต่อไปตามรอยเท้าพ่อ
ครับ ครับ
ก็เป็นที่มาของโคกหนองนา
ครับ
ธนาคารน้ำโมเดลที่สุรินทร์ครับ
ครับอย่างพระอาจารย์เองทราบว่าเคยอยู่ที่อเมริกาแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็มีเรียกว่าองค์ความรู้ในเรื่องของการแก้หนี้ด้วยวิธีการอื่นอาจจะบริหารเศรษฐกิจให้ความรู้ทางด้านการเงินทำไมถึงหันมาใช้วิธีธรรมชาติหรือว่าการปลูกสิ่งพืชผลทางการเกษตรแบบนี้ในการปลดหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนบ้าง
อือฮึ คือจริงๆแล้วคนเราเป็นหนี้เพราะว่าเขาพูดแรกๆข้างในเขาอยากรวย
ครับ
พออยากรวยก็ปลูก monocrop คือปลูกพืชเชิงเดียวเพื่อที่จะขายอย่างเดียว
ครับ
แต่พออย่างนี้พอราคามันตกเขาก็มีปัญหา ดังนั้นวิธีการตามรอยเท้าพ่อก็คือต้องปลูกแบบผสมผสาน
ครับ
คือมีกินมีอยู่มีใช้ก่อนพระเจ้าอยู่หัวทรงแนะนำไว้อย่างนั้น
ครับ พื้นฐานของชีวิต
ค่ะ
ถูกต้องให้
ก่อนเลย
basic need for being
ครับ
คือทุกคนต้องมีกินมีอยู่มีใช้
ครับ
แล้วเรื่องความมีฐานะการหมดหนี้ก็จะเกิดขึ้น แต่เรามีหลักอยู่ห้าข้อ
อืม ครับ
จะหมดหนี้ได้นอกจากทำเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนี่ย
ครับ
หนึ่งต้องไม่ดื่มเหล้า
ครับ
ไม่สูบบุหรี่ ไม่เล่นการพนัน
ครับ ครับ
ขยันทำมาหากินสุดท้ายต้องทำบัญชีครัวเรือน นี่คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้ปลดหนี้ได้
อ๋อ ครับ
ภายใน สองถึงสาม ปี ถ้าทำเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
พระคุณเจ้าคะในรูปแบบการดำเนินการของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์อยู่ที่รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ถูกต้องไหมคะ
ใช่จ้ะถูกต้อง
เราดำเนินการยังไงบ้างมีใครเข้ามาอบรมเข้ามาเรียนรู้อะไรบ้างคะ
เมื่อก่อนเนี่ย พระอาจารย์สังคมกับท่านดรวิวัฒน์ไปบรรยายหรือไปแนะนำเชิญชวนชาวบ้าน ก็ไม่มีใครสนใจ
เมื่อก่อนคือสักประมาณ
ประมาณสัก
สัก
ห้าปีมาแล้วครับปีห้าหก
อ๋อ ค่ะ
ห้าหกห้าเจ็ดเนี่ย
อืม
ไม่มีใครสนใจเลย พระอาจารย์สังคมก็เลยเอ๊ะเนื่องจากเราทำงานร่วมกับ แพนเค้กเขมนิจกับบอยพิษณุ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยได้ไอเดียว่าถ้าบอยกับแพนเค้กเนี่ยไปซื้อที่นาที่สุรินทร์บ้านเกิดหลวงพ่อ
ครับ
แล้วมาทำโคกหนองนาให้เป็นตัวอย่างกับชาวบ้าน
ครับ
คงจะดีขึ้น
อ่าเป็นดาราโมเดลอย่างที่เมื่อกี้เราได้นำเสนอไปช่วงแรกค่ะ
คงจะดีไม่น้อยใช่ ใช่พระอาจารย์สังคมก็เลยบอกกับแพนเค้กกับแม่หน่อยแม่ของแพนเค้กแม่ยังไงก็ช่วยไป พูดง่ายไปสร้างโมเดลตัวอย่างให้หน่อยเถอะเพราะหลวงพ่อสังคมกับอาจารย์ยักษ์ไปพูดเท่าไหร่เขาก็ไม่เชื่อ
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นพอแพนเค้กกับบอยเนี่ยไป ซื้อที่ดิน
ครับ
คนละสามไร่ติดติดกับศูนย์หลวงพ่อนี่แหละที่สุรินทร์
ครับ
คนทั้งหมดเลยหมู่บ้านชุมชนหลั่งไหลมาดูแพนเค้กไม่ได้มาดูที่นาเนี่ย
ครับ ไม่ได้ ไม่มือมาดูแพนเค้กด้วย
ใช่มาดูแพนเค้กมาดูบอย
แล้วก็มาดูที่นาด้วย
นั่นก็เป็นผลทำให้การทำงานแล้วก็ คนเขาเชื่อ
ครับ
ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันทำให้คนมีความสุขได้จริง
ค่ะ
ครับ
ทำแล้วปลดหนี้ได้จริง
ครับ
พอปลดหนี้ได้ชาวบ้านก็เริ่มมาดู
ครับ
ศูนย์นี้ก็ค่อยๆฟื้นฟูขึ้นจนในที่สุดท่านอธิบดีสุทธิพงษ์จุลเจริญ
ครับ
ค่ะ
ท่านเห็นว่าโอ้หลวงพ่อศูนย์นี้เนี่ยน่าจะเป็นศูนย์อบรมให้พชด้วย
ครับ
อ๋อ
ท่านก็เลยลิงก์กันติดต่อตอนนี้เรากำลังอบรมให้พชอยู่ หนึ่งพันหกร้อย คน
อืมครับ
ค่ะหนึ่งพันหกร้อยคนเป็นใครบ้างคะพระคุณเจ้า
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งผู้ที่ไปสมัคร
ครับ
กับพชจังหวัดพจ
ตามโครงการที่จะมีการจ้างงานรอบใหม่นี้
ใช่ ถูกต้องครับจ้างงานแล้ว
ครับ ครับ
ก็คนรอบใหม่ที่จ้างงานที่เงินเดือน เก้าพัน บาทเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็ไปสอนเขา
ครับ
ไปสอนความรู้ไปให้ข้อคิด
ครับ
ว่าทำอย่างไรโคกหนองนาธนาคารน้ำหรือโคกหนองนาป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง
ครับ
ทำอย่างไร
ครับ
ก็ทั้ง learning by doing เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงและได้เห็นของจริง
ครับ ครับ
ที่เราทำมาแล้ว สี่ห้า ปีเนี่ย
ครับ
เขาก็มีความสุขมากตอนนี้กำลังอบรมอยู่ ได้สามรุ่นละ
ครับ
ทั้งหมดจะสิบหกรุ่นครับตอนนี้
ครับ อืม
เมื่อก่อนแล้งมากอย่างที่ในภาพเห็น
ครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้นะชุ่มชื้นมากเดี๋ยวนี้ร่มรื่นที่สุด
อ๋อ ครับ
อืม
จนทำให้รู้เรามั่นใจว่าโคกหนองนาธนาคารน้ำโมเดลเนี่ยมันจะทำให้เกิด ชาวบ้านชุมชนที่ทำตามนะครับ
ค่ะ
The first time ครั้งแรกเลยต้องมีกิน
ครับ
สองมีใช้ และสามเขามีอยู่สุดท้ายเขามีความร่มเย็น นี่คือเป็นที่มาของโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง
ครับ
ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านมองเห็น
ครับ
ค่ะ
ว่านี่คือเป็นความหวังของแผ่นดิน
อื
ทำให้พวกเราก็เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติก็ได้เข้าไปในเรือนจำทุกเดือนเลยตอนนี้ทุกวันก็ว่าได้
ครับ ครับ
ไปสอนผู้ที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษ
อืม
สิบสี่ วันก่อนที่จะถูกออกมา
ครับ
ค่ะ
ปล่อยออกมาแล้วก็ไปทำโคกหนองนา
ครับ
โดยพอชเป็นผู้ดูแลแล้วก็จ้างงานด้วย
ครับคืออย่างน้อยคนกลุ่มนี้พอออกมาเขาก็ได้ไอเดียมีแนวคิดแล้วว่าออกไปจะทำอะไรโดยเฉพาะทำสิ่งที่ยั่งยืนครับ
มี ถูกต้องถูกต้อง ไม่เป็นภาระสังคมถูกต้อง
มาที่พี่ธเนศบ้างดีกว่าครับทางกลุ่มคอคนยั่งยืนใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับสิ่งสิ่งที่เราทำงานเนี่ยจะคล้ายๆกับทางของพระอาจารย์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับก็คล้ายๆกันแต่ว่า ทางเราทางพวกผมกลุ่มโคกหนองนาโมเดลเนี่ยก็คือเกิดจากการที่พวกเราเนี่ยไป
ครับ
อบรม
ครับ
นะครับเบอร์ที่ที่พระอาจารย์กำลังอบรมอยู่
ครับ
นะครับแต่พวกเราเนี่ยเป็นรุ่นแรกๆ
อ่า
ครับ
ค่ะ
นะครับ ทาง ศูนย์พัฒนาศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีเขาก็ เอาพวกเราเนี่ย
ครับ
ไปเป็นครูพาทำกับให้กับรุ่นน้องๆ
อืม ครับ
เหมือนอย่างที่กำลังอบรมอยู่ที่ที่ที่วัดของของพระอาจารย์
ครับ คล้ายๆของพระอาจารย์เนี่ยเป็นเหมือนศูนย์อบรม
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ทีมนี้ก็เป็นคล้ายๆ
เป็นศูนย์ของ
ผู้ที่เข้าร่วมอบรมรุ่นแรกๆ
ใช่ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็มาเป็นครูพาคนรุ่นใหม่รุ่นหลัง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
มาทำเป็นครูพาทำ
อ่า
เป็นเขาเรียกเป็นรุ่น
ใช่ครับ
Train the Trainer
Train the trainer
อ๋
ใช่
<laughs> ครับ
อค่ะเราดำเนินการยังไงบ้างคะในช่วงที่ผ่านมาแล้วมันพลิกฟื้นวิถีชีวิตเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือยังไงให้กับคนในชุมชนของเราบ้าง
เอ่อถ้าจะบอกว่าพลิกผืนชีวิตเนี่ย มันก็ยังคงไม่ถึงขั้นนั้นเนาะเพราะว่าโดยพื้นฐานของของของพี่น้องเรา
อืม
ชาวเกษตรกรโดยทั่วไปแล้ว
ครับ
ยังเข้าไม่ถึงในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยเฉพาะโคกหนองนาเนี่ยซึ่งเป็นเป็นเป็นของใหม่เนาะซึ่งกำลังจะพัฒนาขึ้นไปแต่ก็ต้องขอบคุณกรมพัฒนาชุมชน
ครับ
ค่ะ
ที่ที่มีนโยบายแบบนี้ที่ออกไปสู่รากหญ้าซึ่งมันถึงแบบมันถึงแล้วมันสามารถที่จะพัฒนาได้แต่ก็ต้องรอเวลาอีกสักนิดหนึ่งเนาะต้องรอเวลาอีกสักนิดหนึ่งที่จะให้ ผู้คนเขาได้มีความรู้แล้วก็เข้าใจที่สำคัญคือแบบต้องต้องพวกเราเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ ใช่
พวกเราที่ที่เริ่มรู้แล้วก็ต้องไปช่วยกัน
บอกต่อค่ะ
ใช่ครับผลักดันเพื่อให้เกิด เอ่อ เขามีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ นำไปใช้ นะครับ
ครับ ความคาดหวังในฐานะของคนปฏิบัติหรือว่าคนที่เอาตัวเองไปเป็นครูพาทำแบบนี้เราคาดหวังให้เกิดความเปลี่ยนแปลงยังไงให้กับพื้นที่ของเราหรือว่าชุมชนโดยรอบของเราบ้างครับ
ถามว่า คือจริงๆแล้วเราก็อยากจะให้พลิกผืนให้มันให้ให้ให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าจากการทำโคกหนองนาเนี่ยหนึ่งเราอยู่ในภาวะที่แห้งแล้งอย่างเงี้ยอย่างแห้งแล้งเนี่ย
ครับ
วิถีชีวิตของเราก็คือเกษตรกร
ครับ
นะครับเกษตรกรกับน้ำเนี่ยมันของคู่กันถ้าขาดน้ำไม่ได้
น้ำคือชีวิตของเกษตรกร
เพราะ ใช่ครับน้ำคือชีวิตครับเพราะขาดน้ำมันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น
ครับ
น้ำก็ถือว่าเป็นตัวปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้พวกเราเดินต่อไปข้างหน้าได้
ครับ
ไม่ว่าจะ ถ้าเรามีน้ำมีอะไรปั๊บมันคือชีวิต
ครับ
ทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เราเอง พืชต้นไม้อะไรต่างๆหรืออากาศกระทั่งอากาศที่พวกเราหายใจกันอยู่ก็มีส่วนที่สำคัญที่จะทำให้ เกิดขึ้นมาได้
ครับ
ค่ะครูธเนศเนี่ยมาจากจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยซึ่งจริงๆเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมากนะคะ ทำไมจึงสนใจหันมาทำโคกหนองนาโมเดลแล้วพอทำแล้วมันแก้ปัญหาความต้องการของชีวิตได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือที่ด่านมะขามเตี้ยเนี่ย พอดีเราเราเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนี่จังหวัดกาญจนบุรีนี่มีเขื่อนหลักๆอยู่สองเขื่อนเขื่อนยักษ์เนาะแต่เพียงแต่ว่าพื้นที่ของเราอ่ะมันเป็นที่สูงหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับ
ระบบชลประทานไป ไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
อืม
ไปไม่ถึงปั๊บก็มันเจอภาวะแห้งแล้งเราเจอภาวะแห้งแล้งเนี่ย มันก็ท้อเนาะเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แต่เผอิญว่าผมเนี่ยโชคดี
ค่ะ
คือหลังจากที่เขาเปิดอบรมพชเขาส่งผมไปอบรมที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาเพชรบุรี
ครับ ที่เพชรบุรี
ครับโชคดีที่ได้ไปอบรมแล้วก็ เรียนรู้เรื่องนี้ และที่สำคัญคือว่าผม ได้เพื่อนของผม
ครับ
ผมจะบอกว่าเพื่อนผมนี่สุดยอดเลย
ครับ
เป็นทั้งปราชญ์ชาวบ้านเป็นทั้งผู้รู้ในสาขาวิชาต่างๆมากมาย
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นที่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  ทำให้พวกเราเนี่ย มีความรู้สึกว่าโอ้โหเราไปเจอคนที่สุดยอดเลยเนาะ
ครับ
แล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นการย่นระยะเวลานะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่
มันเป็นการย่นระยะเวลาที่คือจากที่จะเราจะลองผิดลองถูกเนี่ยกลายเป็นว่าเราไปคว้าความรู้จาก
ครับ คนที่เขาทำเสร็จแล้ว เหมือนเรียนรู้มาแบบสำเร็จอ่า
ใช่หมายถึงว่า ใช่ตู้ตู้ตู้อะไรก็ตู้ห้องหรือห้องสมุดเคลื่อนที่เลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
คือเราสามารถที่จะนำเอามาใช้ได้เลย
ครับ
ทำให้เราประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งต้นทุนต่างๆ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราได้มา
อืม ครับ
วันนี้เพื่อนๆของพี่ธเนศนะคะคุณครูพาทำทุกๆท่าน
ครับ
มาให้เกียรติร่วมในรายการกับเราด้วยเดี๋ยวคงจะมีโอกาสได้พูดคุยกันในช่วงถัดไปนะคะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ต้องถามว่าเราเป้าหมายสูงสุดในการสร้างเครือข่ายของเราทุกวันนี้ก็พยายามที่จะสร้างเครือข่ายต่อเนื่องใช่ไหมคะพี่ธเนศเป้าหมายคืออะไรคะ
ครับ ครับ เอ่อเป้าหมายของเราก็คือ โคกหนองนาเนี่ยซึ่งเป็นศาสตร์พระราชาเนี่ย เราอยากจะให้ ชุมชนของเรา พวกเราอยู่ในทางภาคตะวันตกของประเทศที่เรามานี่คือเจ็ดจังหวัด
ค่ะ
เราก็อยากจะให้ขยายเครือข่ายของเราให้ได้โคกหนองนาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าศาสตร์พระราชาเหล่านี้ก็จะไปช่วย ให้ รากหญ้าของเรามีความเป็นอยู่ที่ ยั่งยืนขึ้น
ครับ อืมครับ
ครับ
พระอาจารย์บ้างดีกว่าว่าผมเชื่อว่าพระอาจารย์เองก็ได้เดินทางไปในหลากหลายประเทศ
ครับ ไปเยอะมากครับ
ไปดูเรียกว่าความเจริญในแบบ civilization ของแต่ประเทศ
เกือบสามสิบแปดประเทศแล้ว
ครับ แล้วก็พอไปเปรียบเทียบกับประเทศไทย ในอดีตแล้วก็ใช้วิธีการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในรูปแบบหนึ่งณ
ใช่ครับ
ปัจจุบันเราเริ่มให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก
อืม
อย่างศูนย์เอง อย่างโคกหนองนาโมเดลเองจะช่วยการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากได้ไงฮะ
โอ้แน่นอนอันนี้ การันตีเลย
ครับ
ไปอยู่อเมริกามาเกือบ ยี่สิบ ปี
ครับ
ท่องเที่ยวมายุโรปตอนนั้นทำงานให้กับ Associated Press ครับ
ครับ
ได้เห็น คือโลกนี้มันไปไม่รอดแล้วตอนนี้
ครับ
ในการพัฒนาเทคโนโลยีหรือพัฒนาแบบเขาเรียกว่าทุนนิยมหรือ consumerism เนี่ย
ครับ ครับ
ทุกคนก็มือขยาวสาวได้สาวเอาด้วยกระจุกจนกระจาย
สาวเอาครับ ครับ
ตอบคำถามท่านว่าจะช่วยรากหญ้าได้อย่างไร
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวท่านพิสูจน์ให้เห็นแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะฟองสบู่แตก
ครับ
เห็นไหมครับ ต้มยำกุ้ง
ครับมาโควิดอีก
ตั้งแต่ปีสี่สิบ โควิดอีกได้พิสูจน์ได้
ครับ
ค่ะ
เห็นว่าคนชาวไร่ชาวนาที่ทำโคกหนองนา
ครับ
ปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง
ครับ
ทำตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวอยู่รอด
ครับ
ไม่ได้ออกไปไหนทั้งปีทั้งชาติก็อยู่ได้เพราะอะไร
ครับมีของกิน
มีกินมีอยู่มีใช้มีปลามีผักมีผลไม้มีข้าวทุกอย่างเลย
ครับ ครับ อืม ครับ
United Nations ท่านจำได้ไหม
ครับ
ตอนนี้ที่เขาเรียกว่า เอส ดี จี Sustainable Development Goal
ครับ ยั่งยืนการพัฒนาเศรษฐกิจแบบยั่งยืน
สิบเจ็ด ข้อ
ครับ
ค่ะ
Get rid of poverty
ครับ
จะขจัดความยากจนได้อย่างไร
ครับ
Zero hunger ได้อย่างไร
ครับ
Well-being
อืม
สามแค่สามข้อนี้นะ มันจะ ตอบโจทย์ได้ด้วยเศรษฐกิจพอเพียงทันทีเลย
ครับ
พอพอ โคกหนองนาธนาคารน้ำหรือโคกหนองนาโมเดลทั่วประเทศเกิดขึ้นโดยเฉพาะพอชอทำให้คนรากหญ้ากำลังมีโอกาสตอนนี้
ครับ
คือจะขุดโคกหนองนา
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเขามีกินมีอยู่มีใช้
ครับ
ท่านคิดว่ามันจะอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้โหทุกคนก็ต่างคนต่างเข้มแข็ง
ใช่สิ ถูกต้องมันจะช่วยรากหญ้านี่จะเป็น
อืม
นวัตกรรมของโลก
ครับ อืม
ที่ทั่วโลกจะต้องมาดูว่าประเทศไทยประเทศเล็กๆเนี่ย
ครับ
อยู่ได้อยู่รอด
ครับ
ปลอดภัยจากโควิดหรือวิกฤตหรือ disaster ทั่วโลก
ครับ
ที่มัน struggle กันอยู่เนี้ยเขาจะมาดูประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
อืม
ประเทศไทยเป็นประเทศครัวโลกได้อย่างแน่นอนถ้าเรา
ครับ
ทุ่มเทให้กับการทำโคกหนองนาให้โอกาสชาวไร่ชาวนาที่เขาไม่มีเงินขุดนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้พอชอได้ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านที่จะมาแจกจ่ายแล้วก็ไปขุดให้
ครับ อืมปรับพื้นที่อ่าเป็นการปรับพื้นที่ให้ถูกหลัก
ไม่ใช่ขุดแบบเดิมนะ ไม่ใช่ขุดแบบตื้นๆสาม สาม สามเมตรพอไม่ใช่
ครับ อืม
ต้องขุดหลุมขนมครก
ครับ
มีสะดือน้ำ
ครับ
มีคลองไส้ไก่มีโคกมีหนองมีนา
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบเดิมถ้าแบบเดิมก็จบเหมือนเดิม
อ่า ครับบ่อมีบ่อลูกหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็แห้งแล้วเดี๋ยวก็ขาดน้ำ
ถูกต้องถูกต้อง
อ่าผมเชื่อว่ามาคุยไปถึงตอนนี้หลายคนเห็นความสำคัญของโคกหนองนาและก็ทางรอดของประเทศไทยด้วยทฤษฎีใหม่แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาลงรายละเอียดกันหน่อยคำว่าโคกหนองนาโมเดลเนี่ยกิจกรรมที่ต้องทำเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่มีอะไรบ้างศูนย์กสิกรรมธรรมชาติที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดคนไปศึกษาไปเรียนรู้จะต้องเรียนรู้อะไรบ้างเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราลงไปพูดคุยกับคนที่เขาทำโคกหนองนาโมเดล แล้วก็ประสบความสำเร็จจริงนะวันนี้อยู่ในฐานะครูพาทำนะคะ สอนคนรุ่นหลังๆ ให้เข้ามาฝึกอบรม จะได้มีองค์ความรู้ในการพัฒนาพื้นที่ของตัวเองบ้างดีกว่า วันนี้รายการของเราอบอุ่นจริงๆค่ะ นอกจากแขกรับเชิญด้านบนเวทีสองรูปคนแล้วนะคะยังได้รับเกียรติจากพี่ๆสมาชิกกลุ่มคอคนยั่งยืน ที่เดินทางมาจากหลายพื้นที่ด้วย เดี๋ยวเราลงไปพูดคุยกับด้านล่างเวทีกันดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ผม นายวันชัยญาติคำปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ที่อำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรี ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ผมเป็นศิษย์ของสพชเพชรบุรี หลังจากการอบรมผมก็ยึดหลักสามทอ คือทำทันทีนะครับหลังหลังจากที่อบรมแล้วก็เราก็ไปขุดสระน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ด
ครับ
เลี้ยงไก่ แล้วก็ทำนานะครับ โดยเฉพาะ ประเทศเราหรือทั่วโลกตอนนี้เกิดภาวะโควิด
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ที่ไร่ผมก็เอาตัวรอดได้ จากที่เราหาอยู่หากินในไร่ก็เลี้ยงตัวเองรอด เราไม่ต้องไปหวังพึ่งด้านนอก ตรงนี้ก็คือ สิ่งที่เรายึดศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยมีรัชกาลที่สิบ ที่พระองค์ท่านนะครับ สืบสานรักษาต่อยอด
ค่ะ
มาให้กับคนไทยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก่อนหน้าที่จะเข้าอบรมพี่ทำอะไรมาคะแล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมการฝึกอบรมมันทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
คือก่อนที่ผมจะเข้ากิจกรรมโคกหนองนา ผมทำเกษตรเชิงเดี่ยว
อืม
ก็ถามว่าทำเกษตรเชิงเดี่ยวมีรายได้ไหม ก็วันหนึ่งทำสามคนพ่อแม่ลูกก็วันสี่ห้าพัน ก็ถือว่าเยอะ
ค่ะ
ครับ
นะครับ แต่ด้วยอายุอานามของเราเยอะ นะครับ ก็เลยหันมาทำเกษตรพอเพียง กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินที่ ที่พระอาจารย์ท่านเกริ่นไว้เมื่อกี้นี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้เราเป็นเกษตรกร นะครับ เราทำยังไงเราจะมีบำเหน็จและบำนาญ แล้วลูกเต้าวันข้างหน้าเขาก็ต้องไปมีครอบครัว ผมก็เลยหันมาปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลื่อดินและไม้ใต้ดิน
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นทั้งบำเหน็จและบำนาญ นะครับ แล้วก็ไม้ผล เราก็ลูกลูกลูกของผลไม้ก็จะมาเลี้ยงเราบ้านปลายชีวิตนะครับ ตรงนี้เราเราภูมิใจตรงนี้มากครับผม
ครับอ่ะขออนุญาตไปที่อีกหนึ่งท่านดีกว่านะครับ แนะนำตัวหน่อยฮะ แล้วก็ทำอะไรยังไงในพื้นที่บ้างฮะ
ค่ะชื่อนางสาวเยาวเรศทองเมืองนะคะ มาจากราชบุรีค่ะ ก็คือในพื้นที่นะคะ ก็ทำมาอ่าปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ
ครับ
ก็คือมีทุกอย่างที่กินแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านแล้วก็สมาชิกของเรา เหลือจากการที่เราแบ่งปันแล้วเราก็นำไปขาย เพื่อนำรายได้เข้ามา
อืม
ใช้จ่ายในครัวเรือน และเอามาลงทุนใหม่ เพื่อที่จะ มีการปลูกรอบถัดไปแล้วก็แบ่งปันแล้วก็ขายให้กับเพื่อนบ้านนะคะ ก็คือทุกอย่างนี้ทำมาก็
ครับ
ก็คืออยู่ด้วยกันมาทางครอบครัวทำทางครอบครัวนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มทำเนี่ยเราเป็นยังไงแล้วพอหลังเราได้ลองทำมาแล้ว สี่ห้า ปีเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
ก็คือก่อนทำมีอาชีพคือเป็นผู้รับเหมาตีฝ้าก่อน ก็คือมีรายได้เข้าทุกวัน
ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้มีที่ดินอยู่ที่หนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ที่เป็นของแฟนแล้วเราเป็นทำนาอย่างเดียวเป็นเชิงเดียว
ครับ
เกิดสภาวะน้ำท่วม สถานการณ์คือน้ำท่วมคือท่วม
อืม
อืม
สนิทเลยก็คือหลังจากนั้นเราก็ปั่นหันมาเปลี่ยนทำเมื่อปีห้าแปดเริ่มขุดล้อมที่ของเราแล้วก็ทำเป็นโคกเป็นหนองก็คือขุดขุดอ่าร่องสวนก็สมัยก่อนยังไม่มีนะคะเมื่อสามสิบปีเรายังไม่รู้จักคำว่าคลองไส้ไก่
ค่ะ
คลองไส้หมูขนมขนมครกมาจากไหนเราใช้คำว่าร่องสวนทำก็มีปลูกมะพร้าวน้ำหอมคือปลูกทุกอย่างเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกอย่างเลยก็คือทำมาสามปีแรกไม่มีรายได้เข้าเลยแต่มีกิน มีกินให้กับครอบครัว
ครับ
ค่ะ
แต่หลังจากที่เราทำมาแล้วตอนนี้เราเริ่มมีแบ่งปันให้กับเพื่อนญาติพี่น้องแล้วก็ครอบครัวเราก็มีกินตลอดค่ะ
ครับ
อืม
อ่าคือถ้าเกิดเท่าที่ผมเคยพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรหลายคนเขาบอกว่าจะเจอปัญหาคล้ายๆกันยิ่งทำยิ่งจนทำเท่าไหร่ก็ไม่รวยทำยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้
ค่ะ อืม
ถามทั้งสองท่านบนเวทีดีกว่าขอพี่ธเนศก่อนแล้วกันครับว่าโคกหนองนาโมเดลเนี่ยสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงอ่านอกจากเรื่องเป็นหนี้บางทีเรื่องของน้ำทงน้ำท่วมปัญหาน้ำในพื้นที่อะไรเงี้ยทั้งปัญหาหลายๆอย่างของพี่น้องเกษตรกรโคกหนองนาโมเดลตอบโจทย์ได้ยังไง
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงว่าถ้าเกิดโคกหนองนาเนี่ยสามารถตอบโจทย์พวกเราได้อย่างไร เอ่ออย่างกรณีของน้องเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เขา ตอนนี้เขาไปอยู่ในขั้นที่เก้า
ครับ
ทุกอย่าง
ค่ะ
ปลาที่อยู่ใน ใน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 คลองเขานั่นน่ะในสระเขานั่นน่ะตอนนี้เขาเอามาแปรรูปเป็นปลาร้า
ครับ อืม
ปลาส้ม
ครับ
แล้วเขาก็ทอดขาย
อืม
ครับ
บรรจุแล้วก็จำหน่ายแล้วเดี๋ยวนี้ มะพร้าวที่เขาปลูกอะไรแบบไม่ต้องไปขายที่อื่นครับ
ครับ
เข้ามาหายันบ้าน
ขั้นที่เก้าก็คือสามารถเอาขายได้แล้วเก้าขั้นที่ว่ามีอะไรบ้างฮะ
ใช่ครับ ขั้นแรกก็คือขั้นพื้นฐาน
ครับ
ก็พอกิน
อืมก็คือมีกินในในในครอบครัวครับ
พออยู่ พอใช้ พอร่มเย็นอันนี้คือคือเป็นฐานอยู่แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าเราได้ฐานฐานเรามั่นคงต่อไปข้างหน้าคือขั้นก้าวหน้าก้าวหน้าก็เริ่ม
ครับ
มีก็ทำบุญทำทาน
แจกจ่าย
ครับเก็บ
ครับ
เก็บ
อืม
แปรรูปจำหน่าย
อืม
แล้วก็สร้างเครือข่าย
ครับอืม
คือตรงนี้แล้วถามว่ามันจะจนไหมครับเนี่ย
อืม
นะฮะ ของเข้ามายันบ้านเลยเพราะว่า เราทำเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
มายันบ้านแล้วก็แปรรูป
ครับ
ไม่ต้องไปขายที่อื่น
ค่ะ
ของดีเข้ามาหาเอง
ครับ
นี่คือโคกหนองนาของเรา
อืม
อืม
ถ้าเราถึงทำทำขั้นนี้แล้วครับไอ้เรื่องจน ไม่ต้องกลัวครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านรับชมรับฟังอยู่นะคะ หลายท่านบอกว่าอยากจะไปซื้อที่ดินหรือว่าอาจจะมีที่ดินอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะเริ่มทำโคกหนองนาโมเดลตั้งแต่วันนี้เลย
ครับ
จะเริ่มต้นอย่างไรได้บ้าง จะเข้าไปอบรมได้ไหมคะพระอาจารย์คะลองแนะนำช่องทางหน่อยค่ะ
ตอบตอบโจทย์คุณแจ็คก่อน
ค่ะ
ครับ
จะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร โคกหนองนา
ครับ
นี่คือการแก้ไขปัญหาโลก
ครับ
ไม่ใช่แค่ประเทศไทย
อืม
นี่คือ เอส ดี จี ที่เล่าตอนแรก
ครับ
ว่า Sustainable Development Goal ของ ยู เอ็น เนี่ย
ครับ
สิบเจ็ด ข้อเนี่ย
ครับ
คำตอบอยู่ที่โคกหนองนา
อืม
We say like โคกหนองนา is the answer for เอส ดี จี
อืม
ถ้า United Nations ฟังอยู่เนี่ยมันต้องรู้แล้ว
ครับ
เนี่ยคือปรัชญาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
จะไปแก้ไข โลกทั้งใบไม่ใช่แค่ประเทศไทย ถ้าคน
ครับ
หนุ่มสาวหรือว่ารัฐบาล
ครับ
ทุ่มเทอย่างจริงจัง
ครับ
ทำให้โคกหนองนามันมีทั่วประเทศนะ
ครับ
แล้วลงสู่ชนชั้นรากหญ้ารับรองการแก้ไขและพัฒนาอย่างยั่งยืน
ครับ
นี่คือทางรอดของโลก
อืม
This is the way out for human being พระพุทธพระเจ้าอยู่หัวตรัสไว้แล้ว
ครับ ครับคืออย่างที่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเกษตรเชิงเดี่ยวอ่ะต้นพันธุ์ก็ต้องกู้เขามาไปหาซื้อก่อนบางทีก็ไปเชื่อมาก่อนอ่าสารเคมงสารเคมีต่างๆก็ต้องใช้เม็ดเงินทั้งหมดแล้วของที่เราปลูกเราก็เน้นขายเราไม่ได้กินเองท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องใช้จ่ายเงินตลอดแล้วเงินที่เข้ามามันก็ไม่ได้ตอบโจทย์มันก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่า
เหตุอย่างนั้นเกิดจากไหนรู้ไหม
ครับ
เกิดจากการศึกษา
อืม
education มันเปลี่ยนความคิดของคน
ครับ
รุ่นใหม่ ให้มองเห็นเงินเป็นพระเจ้า
ค่ะ อืม
ครับ
ก็เลยคิดอยากจะรวย
อืม
โดยไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยพื้นฐานที่พระเจ้าอยู่หัวทรงสอนเอาไว้ว่าให้มีกินมีใช้มีอยู่และสุดท้ายจะได้รับความร่มเย็น
ครับ ครับ
มีความร่มเย็นแล้วก็มีให้บุญทำบุญทำทาน
ครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
ดังนั้น จุดสำคัญในการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ที่จะทำให้โคกหนองนาเกิดขึ้นได้ในประเทศนี่ก็อยู่ที่ตั้งแต่ระดับ top down ลงมาด้วย
ครับอย่างนั้นนโยบายที่ลงมาครับ
ถูกต้องเห็นความสำคัญจริงหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมา เศรษฐกิจพอเพียงก็ไม่ได้ expansion คือไม่ได้เกิดขึ้นทั่วทุกหัวระแหงเหมือนปัจจุบัน
ครับ
อืม
แต่ปัจจุบันยังห่วงใยอยู่ก็คือวิธีการขุดไง
ครับ
เม็ดเงินที่ลงไปในการขุด
ครับ
ขุดหนองขุดโคกขุดนาเนี่ย
ก็ต้องมีวิธีที่ผ่านการเรียนรู้มาด้วย
ถูกต้องต้องมีวิธีที่ถูกต้อง
ครับ
ไม่ใช่ขุดแบบเดิมๆถ้าขุดแบบเดิมๆงบประมาณสี่แสนล้านที่กู้มาก็จบ
ครับ อืม
ค่ะ
ดังนั้นจะไปบอกว่าโคกหนองนาไม่ได้ผลไม่ได้
ครับ
มันต้องดูวิธีการครับ
กิจกรรมที่คนไปเรียนรู้จะได้เรียนรู้จากการเรียนรู้เรื่องของโคกหนองนาก็ดีเรื่องของกสิกรรมธรรมชาติก็ดีเขาจะได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
อันดับแรก เปลี่ยน mindset ก่อน
ครับ
ต้องเข้าใจแน่นอนว่าอย่างไปที่ศูนย์มาบเอื้องคือศูนย์แม่คือ
ครับที่
ค่ะ
ดรวิวัฒน์สัญญกำธรท่านเป็นศูนย์แม่ของโคกหนองนาเลย
ชลบุรี ครับ กสิกรรมธรรมชาติครับ
เพราะโคกหนองนามันเกิดขึ้นที่นั่น
อืม
จากเด็กนักเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัย
ครับ
มาบเอื้องที่ได้ใช้ความคิดนี้ถอดแบบจากเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
ที่แบ่งพื้นที่ออกเป็น สามสิบ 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 สิบ
ครับ
และต้องบูรณาการทำพื้นที่
ครับ
ดังนั้นวันนี้ถ้าคนเข้าไปอบรมที่มาบเอื้องหรือศูนย์เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติของพวกเราเนี่ยทั่วประเทศ
ครับ
อันดับแรกเขาจะเห็นว่าโอ้โคกหนองนามันสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนได้จริง
ครับ
ค่ะ
โอ้ยโคกหนองนามันสามารถแก้ไขปัญหาความแห้งแล้งได้จริง
ครับเปลี่ยน mindset เปลี่ยน attitude ก่อน
ถูกต้องสิ
ทีนี้การเรียนรู้ก็ไม่ยากแล้ว
ไม่ยากแล้วถ้า
อืม
ถ้าคุณเชื่อไง
ครับ
ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่เราเห็นตำตาอยู่ว่าขุดโคกหนองนาแล้วมันมีกินมีอยู่มีใช้
ครับ
มีความร่มเย็นน่ะ
อืม
คุณไม่ทำอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นพระเจ้าอยู่หัวจึงบอกให้ระเบิดจากข้างในให้ได้
ครับ
คือเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นเห็นตำตาว่าโคกหนองนาที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ในมาบเอื้องเราทำให้เห็นอยู่ว่ามันประสบผลสำเร็จ
ครับ
ที่ดอยผาส้มที่หลวงพ่อทำมามันโอ้โหคนหมดหนี้หมดสินเป็น สองร้อย สามร้อย ครอบครัวน่ะด้วยการทำโคกหนองนา
ครับ ครับอืม
ที่สุรินทร์แพนเค้กเขมนิจไปทำให้เห็นบอยพิษณุไปทำให้เห็นหลวงพ่อไปทำให้เห็นแล้วว่า
ครับ ครับ อนาคตอาจจะมีแตงกวากับสุพนันท์
please ครับคุณแตงกวาคุณแจ็คด้วยนะที่ที่สุ
สักสามไร่ที่สุรินทร์
please เลยขอร้องเพราะมันจะได้เราจะได้ลงมือทำด้วยตัวเราเอง
ครับ
ค่ะ
learning by doing ครับ
ครับและอย่างกลุ่มคอคนยั่งยืนเข้ามามีส่วนร่วมให้การขยายผลของเรื่องของโคกหนองนาโมเดลให้มันมีผลมากขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
นี่ครับ
เอ่อคือตอนนี้พวกเราในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันตกเจ็ดจังหวัด
ครับ
ครับตอนนี้มันอยู่ในระยะเริ่มต้นช่วงนี้เรากำลังรวบรวม
ครับ
เรียกว่ารวบรวมกำลังพล
ครับ
โคกหนองนาที่เรารักด้วยหัว
ใช่
หัวใจของพวกเรา
ถูกต้อง
นะครับตอนนี้เรากำลังเริ่มสร้างความเข้มแข็งให้กับจังหวัดของเราในเจ็ดจังหวัด
ครับ ครับ
กาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีแล้วก็ประจวบ
ค่ะ
ครับ
นะครับตอนนี้ทีมงานของพวกเราเวลาจากการเอามือเดี๋ยวพวกเราจะขยายพยายามขยายขอบเขต
ครับ
ส่งผ่านความรู้ไปสู่ชุมชนให้ได้ได้มากพร้อมกับสร้างเครือข่ายให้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 เพิ่มขึ้น
ครับ
อันนี้คือเป็นเป็นเป็นเป้าหมายของเราที่ที่เรากำลังดำเนินการอยู่ครับ
ครับท้ายสุดนี้ขออนุญาตให้พระอาจารย์ช่วยลองเล่าเป้าหมายสูงสุดของการทำโคกหนองนาโมเดลสิ่งที่พระอาจารย์พยายามขับเคลื่อนก็ดีสิ่งที่คอคนยั่งยืนหรือว่ากลุ่มต่างๆกำลังทำเป้าหมายสูงสุดของมันคืออะไร
จริงๆแล้วเอาเป้าหมายส่วนตัวก่อน
ครับ
ถ้าเป้าหมายส่วนตัวชัดเจนคือเราไม่ต้องการอะไรแล้วนอกจากอยากเป็นพระอรหันต์
ครับ
Beyond the world คือ enlightenment นั่นแหละ
ครับ
คือ พอเรารู้ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยสูงสุดตรงนี้แหละและเป้าหมายของที่จะขับเคลื่อนโคกหนองนาเข้าไปในชุมชนทุกทุกระดับชั้น
ครับ
คือโคกหนองนา โมเดลเนี่ยไม่ใช่แค่เกษตรกรนะ
ครับ
ทุกระดับชั้นสามารถทำได้ไม่ว่าดาราหรือเศรษฐี
ครับ
แต่ขอให้เข้าใจก่อนและหลวงพ่อเชื่อว่าถ้าโคกหนองนามันเกิดขึ้นเต็มแผ่นดินไทย
ครับ
ค่ะ
แล้วมันจะมีกินมีอยู่ใช้และมีความร่มเย็นเป็นสุขโลกนี้ก็จะมีความสุข
ครับ
นี่คือเป้าหมายสูงสุดที่เราจะทำให้โคกหนองนามันเต็มแผ่นดินครับ
อืมผมเชื่อว่าความสำเร็จของโคกหนองนาโมเดลหรือว่าการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยการทำการเกษตรที่พี่น้องเกษตรกรเคยประสบปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนมันไม่ได้อยู่ที่พระอาจารย์ไม่ได้อยู่ที่พี่ธเนศหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนที่กรมใดกรมหนึ่งหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้นอยู่ที่คนไทยทุกคนเห็นความสำคัญแล้วลองเรียนรู้และลองลงมือทำผมเชื่อว่าประเทศไทยของเราเปลี่ยนได้นะครับวันนี้ต้องกราบนมัสการลาขอบพระคุณครับนะฮะทั้งสองท่านนะครับ
ขอเจริญพ รคุณแจ็คคุณแตงกวา
ครับ
ครับ
เจอกันที่สุรินทร์นะ
เดี๋ยวจะไปซื้อที่ดินสักสองสามไร่นะคะ
Please
ครับ
ลงมือทำบ้างคุณผู้ชมคะหมดเวลาค่ะสำหรับรายการ
ใช่
The People Show ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมค่ะ วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเจริญพร
สวัสดีครับ